สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีหลีอีหลอครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฮ้อนแฮง เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่ที่ โซนขอนแก่นเด้อพี่น้อง ขออนุญาต มูฟตัวนี้ลงมาก่อนพี่น้อง แล้วเอาเลื่อนขึ้นไปนิดนึงครับ อ่ะส่งว่าอ้าวตัวนี้จอน้อยพี่น้อง บอกเพิ่นจอใหญ่ซะ อ่ะโอเคครับพี่น้อง จอใหญ่แล้ววันนี้ ตัวนี้ก็อยู่สูงไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัวไอ้เขาเรียกว่า ตัวรูปนี่อยู่สูงไปหน่อย เอาลงมาพี่น้องครับ ผมขออนุญาตปักหมุดที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องครับ คือเก่าล่ะ เพราะว่ามื้อนี้สิว่าสิเดินทางจักหน่อยก็เลยขออนุญาตเบิ่ง อากาศนิดนึงครับพี่น้องเนาะ อ่ะตัวนี้สูงไปตอดเพิ่นลงมาครับ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าที่ขอนแก่นมื้อนี้อุณหภูมิเป็นจั่งใดครับ ขอนแก่นช่วงนี้ก็ช่วง บ่ายโมงแล้วเด้พี่น้องสิบ่าย 2แล้วบ่ายโมงครึ่งแล้ว พี่น้องเห็นอากาศบ่ ฮ้อนวือๆเลยนี่บ่มีเมฆบ่มีฝนบ่มีหยังวันพุธวันพฤหัสไปฮอดจนฮอดวันที่21วันศุกร์เถอะครับ วันเสาร์ก็บ่มีหยังครับบ่มีหยังเลยมื้อนี้เอาเป็นว่าเฮาเบิ่งกันคร่าวๆจักนาที2นาทีก็พอเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังวะมันบ่มีหยังแหมพี่น้องบ่มีหยังเลยใช้คำว่าบ่มีหยังเลยครับเบิ่งแบบฝนฟ้าอากาศนี่นะครับ อ่ะมันบ่มีหยังเลยพี่น้องเฮาก็บ่ต้องไปเบิ่งหยังหลายพี่น้องเนาะเบิ่งแค่ว่าเมฆสิครึ้มตอนไหนมื้อ4โมงแลงครับอยู่แถวๆหล่มสักก็บ่มี พู้นน่ะมันก็สิบดนิดหน่อยอยู่ทางพู้นทางประเทศลาวพี่น้องทางภาคใต้เนาะเอ้ยทาง ภาคตะวันออกกัมพูชาเฮาโทษทีโทษทีใต้ก็สิบดคือกันนั่นน่ะผมสังเกตว่าทางใต้ก็สิบดอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะภาคใต้ส่วนมากก็สิมีเมฆฝนตลอดครับ3ทุ่มมื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องผมเบิ่งกว้างๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันบ่มีหยังก็เลยขออนุญาตเบิ่งกว้างๆฮอด5ทุ่มครับพี่น้องครับ6ทุ่มยังคือเก่าพี่น้องบ่มีเมฆบ่มีฝนท้องฟ้าเปิดปกตินะท้องฟ้าเปิดปกตินะครับ โอเคครับพี่น้องท้องฟ้าเปิดปกติเลยบ่มีหยังจนฮอดตี 2ครับพี่น้องผมเบิ่งยาวๆนี่พี่น้องสังเกตนี่ตี 2ตี 3เด้ตี 2ตี 3เมฆก็ที่มีลักษณะเมฆก่อโตก็ที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับมีสีฟ้าแล้วก็สีเขียวปนกันมีลักษณะของสายฟ้าฟาดนิดนึงนะถ้าฝนตกมันจะเป็นสีแดงพี่น้องตี 5มื้ออื่นยังบ่มีหยังเลยพี่น้องครับ ตี 5 6โมงก็สิบ่มีหยังครับในเขตขอนแก่นในเขต เอาง่ายๆว่าภาคเหนือภาคอีสานเฮาเนี่ยแทบสิบ่มีหยังพี่น้องภาคใต้ก็บ่เห็นหยังเลยครับ บ่เห็น เมฆหมอกบ่เห็นหยังอาจสิมีลมบ้างนิดหน่อยเนาะแต่ว่ามันร้อนอยู่แล้วพี่น้องครับอุณหภูมิมันสูงตับร้อนตับแตกอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับพู้นผู้เพิ่นตกไปอยู่พู้นทางอันประเทศจีนพู้นครับเพิ่นตกตลอดเนาะเบิ่งจากสีแดงครับพี่น้องเห็นบ่สีแดงสีแดงออกม่วงครับอันนี้ตกแฮงแน่นอนมีฟ้ามีฝนมีฟ้าผ่าพู้นล่ะพี่น้องครับ อยู่ทางเพิ่นครับพี่น้องอ่ะจนฮอดบ่าย 3บ่าย 4มื้ออื่นเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นวัน พุธพี่น้องมื้ออื่นวันพฤหัสผมสิเบิ่งฮอดจักเที่ยงคืนของวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อเอาๆๆส่งๆสิมีครับอยู่ทางนี่ นี่ทางลาวหลวงพระบางอิหยังเพิ่นมีครึ้มซื่อๆดอกแล้วก็ช่วง4โมงแลงมื้ออื่นเด้อพี่น้อง4โมงแลงมื้ออื่นก็อยู่แถวๆภาคตะวันออกเอาๆไหลเข้ามาไหลหาดมาฮอดเฮาแล้วพี่น้องอยู่ทางเวียงจันทน์เด้อพี่น้อง6โมงทางเวียงจันทน์เข้ามา นิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตขยายก่อนพี่น้อง ขยายมาฮอดไทยแล้วพี่น้องมาฮอด ภาคเหนือนิดหน่อยอุดรเอาอีสานเฮานี่ล่ะอุดรเนาะนิดหน่อยถึงบ้านธาตุก็สิอยู่แถวๆหนองคายบ่ พี่น้องเนาะมุกดาหารหมดแล้วพี่น้อง5 ทุ่ม หมดจ่อยบ่มีหยังอ่ะผมขออนุญาตเบิ่งคอยฮอดแค่5 ทุ่มมื้ออื่นนะพี่น้องครับสรุปว่ามื้อนี้มื้ออื่นบ่มีฝนแน่นอนครับพี่ครับครึ้มก็แทบสิบ่ครึ้มเลยเนาะ มีนิดหน่อยที่ผมให้เบิ่งตอนช่วงปลายๆเทปไอ้คลิปนี้แหละครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อเบิ่งกันฝากเบิ่งกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ ก็ทั้งจังใดก็เป็นกำลังใจกดติดตามกดแชร์หยังก็ได้พี่น้องครับในเขตพื้นที่ภาคอีสานเฮานี่ครับเฮาสามารถเดินทางได้สะดวกสบายครับมื้อนี้บ่มีฝนตกฝากกดติดตามช่องคนบ้านนาด้วยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ